ไปกันที่เรื่องนี้
เรื่องนี้สำคัญนะคะคุณผู้ชม
มากันที่เรื่องใกล้ๆตัวดีกว่า
ค่ะ
ใกล้มากใกล้มากมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้กับทุกคน
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดฟังและโปรดติดตามแล้วก็โปรดพึงตระหนักและระวัง
คุณป้อมภาวุธพงษ์วิทยาพานุ
ค่ะ
เป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
วันนี้เป็น CEO ของบริษัท
Pay Solution
Pay Solution
ค่ะ
เป็นเจ้าของระบบชำระเงินออนไลน์
ค่ะ
โอเค คุณป้อมภาวุธเนี่ยได้โพสต์ใน Facebook ของตัวเองบอกเล่าประสบการณ์อันแสนเจ็บปวดของ
มิจฉาชีพ
อดีตลูกน้องเก่าคนหนึ่ง
ค่ะ
ลูกน้องเก่าคนหนึ่งของคุณป้อมภาวุธไปเจอประสบการณ์ที่เจ็บปวดมาก
ค่ะ
ขณะเข้าไปใช้บริการในออนเซ็นแห่งหนึ่งแถวๆทองหล่อ
ทองหล่อนี่กลางกรุงนะ กลางกรุงนะ
แล้วไปเจอประสบการณ์อันเจ็บปวดอย่างไรต่อไปนี้คือสิ่งที่คุณป้อมภาวุธได้โพสต์เอาไว้
ใช่ค่ะ เหมือนมาบอกเล่าให้ฟังกันอ่ะ
บอกเล่าว่า
บอกเล่าว่าเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ได้เข้าไปใช้บริการที่ออนเซ็นย่านทองหล่อเวลาประมาณ 17.13 น.จากนั้นได้นำกระเป๋าใส่ไว้ในล็อกเกอร์ของทางออนเซ็น ภายในกระเป๋ามีเงินสดและบัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทย บัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีอยุธยา และบัตรเครดิตธนาคารไทยพาณิชย์ หลังจากนั้น
โอเค ครับ
พบว่ามีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารทั้ง 3 แห่งข้างต้นว่ามีการใช้บัตรเครดิต 5 รายการ
ดังนี้ด้วยความเคารพด้วยความเคารพ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะ
ค่ะ
เข้าไปใช้บริการออนเซ็นในย่านทองหล่อ
ค่ะ กระเป๋าเก็บไว้
ธรรมชาติของการออนเซ็นก็ต้องเปลื้องผ้าถูกไหมครับ
ใช่ สัมภาระก็ต้องมีล็อกเกอร์เก็บ
ดังนั้น เสื้อผ้ารวมถึงกระเป๋าเงินกระเป๋าบัตรเครดิตหรืออะไรต่อมีอะไรก็ยัดเข้าไปในล็อกเกอร์ของออนเซ็น
ของมีค่า ใช่ แล้วก็ต้องล็อกด้วย
แล้วล็อก
แล้วคุณก็จะได้กุญแจไปเก็บไว้
แล้วตัวเองก็ไปใช้บริการออนเซ็น
ใช่
ขณะที่ออนเซ็นอย่างเพลิดเพลินเจริญใจ ปรากฏว่า3แบงค์ ที่
ถือบัตรอยู่
ลูกน้องเก่าของคุณป้อมภาวุธใช้บริการบัตรเครดิตอยู่เนี่ยมันก็แจ้งเตือนผ่านแอปก็คือแอปมือถือนั่นแหละ
คุณภาวุฒิ ใช่ว่ามีการใช้บัตร
มีการใช้บัตร
เครดิต
5 รายการนะ
อยู่ออนเซ็นแล้วใช้บัตรได้ไงเนี่ย
นั่นสิ
เนอะ แช่ออนเซ็นอยู่แล้วใช้บัตรได้ไงเนี่ย
ก็ ผวาขึ้นมาจากออนเซ็นเลยเอ๊ะอะไรกันวะ
แล้วตัวเลขเยอะด้วยนะพี่ดนัย
โอเคไปดูสิครับว่าแจ้งเตือนว่ามีการ รูดบัตรเครดิต5รายการอย่างไร
ใช่ค่ะ รายการแรกนะคะ เป็นบัตรกสิกรไทยนะคะรูดไป 97,000 วันที่ 2 ธันวาเวลา 17.33 ที่ร้านเพลินเพลิน Bangkok
สองข้อสังเกตข้อสังเกตประการที่1ก็คือ2ธันวา67เวลา
17.33
ที่ร้าน
เพลินเพลิน Bangkok
จำเวลาและจำชื่อร้านนะ
อันนี้
รายการที่2
รายการที่ 2 ใช้บัตรกรุงศรีนะคะจำนวนเงินที่รูดไป 70,000 บาทนะคะ วันที่ 2 ธันวาเหมือนกันร้านเพลินเพลิน
โอเค
อันนี้ไม่ได้ระบุเวลา
ไม่ได้ระบุเวลาแต่ว่าเขาบอกว่าเวลาที่มันก็ต่อเนื่องกันไปนั่นแหละ
ไล่เรียกกัน
รายการที่3
ใช้บัตรกรุงศรีแต่ตอนนี้รูดไป 60,000 บาท วันที่ 2 ธันวาร้านเพลินเพลินเหมือนกัน
ก็เวลาต่อเนื่องกันไป
อันเดิมอ่ะ
รายการที่4
ใช้บัตรกรุงศรี 56,000 2 ธันวา 17.34 ร้านเพลินเพลิน ใช่ค่ะ
17.34 รูดกสิกร 17.33 รูดกรุงศรี
ค่ะ
17.34 ร้านเพลินๆเช่นกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
รายการที่ 5
ใช้บัตรไทยพาณิชย์ตอนนี้โดนรูดไป 60,000 วันเดียวกันเลย2 ธันวาแต่เป็น 17.35 ร้านเดิมเหมือนกันเพลินเพลิน
เรียง เรียงเรียง
33 34 35
17.33 กสิกร 17.34 กรุงศรี 17.35 ไทยพาณิชย์
กรุงศรี ไทยพาณิชย์
ถูกรูดไป 5 รายการ 5 ครั้ง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น
343,000 บาทถ้วน
ไปเจรจากับแบงก์ปรากฏว่า กสิกรให้ความร่วมมือ
ค่ะ
กรุงศรีไทยพาณิชย์ไม่ให้ความร่วมมือ
อืม
สั้นๆ แต่ที่แสบไปกว่านั้น ขอตรวจสอบ ชื่อร้านเพลินๆหน่อย
อืม
ไอ้ร้านเพลินๆ Bangkok เนี่ย
มันอยู่ตรงไหนที่ไหน
มันอยู่ที่ไหน มันเป็นใคร แบงค์พร้อมใจกันปกปิดข้อมูล
ไม่บอกข้อมูล
ร้านเพลินๆเอ๊ะ
แปลกไหม
เอาละครับเราจะไปกันที่ภาวุธครับ
ไปกันที่คุณภาวุฒิพงษ์วิทยาพานุประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเพย์โซลูชั่นจำกัดนะคะสวัสดีค่ะคุณภาวุฒิค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
โอเค
ค่ะ
ครับผม
ไอ้คุณป้อมถามนิดนึงคือ โอเคลูกน้องเก่าของคุณป้อมเนี่ยแกก็ออนเซ็นอยู่ แอปมือถือก็เตือนมีการรูดบัตรนะแกก็ผวาขึ้นมาในเวลาต่อมาแกก็ไปที่ล็อกเกอร์สภาพล็อกเกอร์มีร่องรอยการงัดไหมฮะ
ครับ ไม่มีครับต้องบอกว่าล็อกเกอร์ก็เป็นล็อกเกอร์ที่เหมือนกับเราจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับเอาเสื้อผ้าเก็บไว้แล้วก็ล็อกเกอร์เนี่ยจะถูกล็อกด้วยตัว RFID เหมือนกับเป็นสายคาดมือครับที่พอถึงเวลาเราก็ไปแตะแล้วก็ตู้มันก็เปิดออกมานะครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ก็คือล็อกอ่ะมีการล็อก
ฉะนั้น ตู้ถูกล็อกครับตู้ถูกล็อกครับครับผม
ตู้ถูกล็อกไง
ไม่
ใช่ครับ
มีรอยงัดใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีรอยงัดครับเป็นการก็เลย
คนอื่นสามารถเปิดได้ไหมสามารถเปิดได้ไหม
ไม่ได้ครับบัตร
ไม่ได้
เปิดไม่ได้ครับและบัตรก็ยังอยู่ในกระเป๋าตังค์ทุกอย่าง <laughs> ครบเหมือนเดิมเลยอืม
เอ๊ะ
อืมนั่นสิ
ล็อกเกอร์มันมีกุญแจใช่ไหม
ครับเป็นกุญแจแต่ใช้ที่ใช้เป็น RFID ตัวที่เปิดนะครับ <coughs> เป็นสัญญาณแถบข้อมือเอาไปแตะเพื่อเปิดครับผม
อ๋อ
อ๋อแถบข้อมือไปแตะก็เปิด
เอาแถบข้อมือไปแตะมันก็จะ
อืมใช่ใช่
มันก็จะเปิดให้อืม
เปิด มันก็เป็นกุญแจดิจิตอลอย่างหนึ่งนั่นแหละถูก
ใช่ครับ
อืม
ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคดังนั้นคนที่จะเปิดได้เนี่ยก็ต้องมีสายรัดข้อมือแล้วก็ต้องมีโค้ดมีรหัสที่มันตรงกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับอืม ใช่ครับถูกต้องครับจริงครับอืม
ถ้าถามว่าใครมีบ้างหนึ่งลูกค้ามีแน่
เออ
สองเจ้าของร้านถูกไหมฮะ
เจ้าของร้านต้องมีใช่ไหมคะเปิดได้ทุกตู้
ใช่ครับ ลูกค้าต้องมีครับแต่
ถ้าจะเปิดได้โดยไม่ต้องแงะนะหนึ่งลูกค้าหรือสอง
อืม สองเจ้าของตู้เจ้าของร้าน
คนของร้านถูกไหมฮะ
ใช่ครับหรือมิจฉาชีพครับข้อสาม <laughs> ข้อสามหรือมิจฉาชีพครับ
อ๋อมีมิจฉาชีพก็สามารถเข้ามาได้
หรือสามมิจฉาชีพสามารถที่จะถอดรหัส แล้วก็เปิดล็อกเกอร์ได้เหรอฮะ
ต้องบอกว่าไอ้อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสัญญาณนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยก๊อปปี้ไม่ยากครับ
ก็ปีไม่ยากนะ
ครับก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะโดนก๊อปปี้ตัวไอ้สัญญาณไอ้
อืม
RFID เนี่ยครับ
อ๋
อ๋อ RFID
แล้วก็เอาไปแตะเปิด
อ
เป็นสัญญาณ
ใช่
อ๋อโดนก๊อปปี้สัญญาณ
RFID RFID ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วคนที่จะเข้าไปก๊อปปี้สัญญาณได้เนี่ยเ
ครับผม
ต้องคนไหนไหม
ขาจะต้องทำอย่างไรต้องเข้าไปก๊อปปี้ใกล้ๆหรืออะไรอย่างไรอันนี้ถามยังไม่รู้นะ
เท่าที่ดูเนี่ยนะครับน้องก็แจ้งว่าน่าจะเป็นคนนอกเข้ามานะครับเข้ามาแล้วก็ตอนแรกมีสองประเด็นครับหนึ่งก็คือเราคิดว่าเขาเข้ามาแล้วก็เอาเครื่อง skim ก็คือเอาเครื่องที่สามารถดูดข้อมูลบัตรเครดิตออกไปได้นะครับแล้ว
อืม
อ๋อฮะ
ก็ไปส่องตอนแรกคิดว่าไม่ได้เปิดตู้แล้วก็ไปส่องหน้าตู้แล้วไปดูดออกมา
ฮะ
ค่ะ
นะครับนั่นคือแนวคิดแรก
เออ
ค่ะ
เออ
แนวคิดที่สองเนี่ย คิดว่าน่าจะสามารถเปิดตู้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปหยิบบัตรเครดิตออกมาแล้วก็
อืม
แล้วก็รูดรูดรูด
เอาบัตรเครดิตนั้นมาเสียบเข้ากับเครื่องรูดบัตร
อืม
นะครับแล้วก็กดเงินออกไปเพราะถ้าเกิดเราไปเอาเครื่องเนี่ยมาดูดเลขบัตรออกไปเนี่ย
อืม
มันจะไม่สามารถรูดเงินออกได้จำนวนเยอะๆการจะรูดเงินออกเยอะๆได้เนี่ยจะต้องใช้วิธีการคือเอาบัตรเครดิตมาที่มีชิปเนี่ยนะครับมีชิปอัจฉริยะเนี่ยต้องเสียบเข้าไปในเครื่องอ่านก่อน
อ๋อครับ
ถึงจะสามารถถอนจำนวนมากได้ครับ
อืม
อ๋อเข้าใจละ ถ้าจะถอนเงินผ่านระบบออนไลน์หมายถึงดึงเงินจากบัตรเครดิตเนี่ย มันก็ทำได้ครั้งละไม่เยอะถ้าจะเอากันทีละเยอะๆหลายๆหมื่นเนี่ยมันต้องเอาตัวบัตรเครดิตไปแตะหรือไปรูดกับตัวเครื่องถูกไหมฮะ
ต้องไม่ใช่แตะครับต้องเสียบเข้าไปเลยครับเพราะว่า
อ๋อต้องเสียบ
ต้องเสียบเลย
ไอ้
ด้วย
นะ
บัตรเครดิต
ไม่ใช่แบบแตะ
แตะก็ไม่
ใช่ครับต้องเสียบ
อย่างที่คนบอก
ได้ต้องเสียบเลยนะฮะต้อง
อืม
แตะเนี่ยได้น้อยครับแตะได้น้อย
เครื่องรูดบัตรประเภทเสียบเลยนะฮะอ๋อ
เสียบเสียบบัตรเข้าไปอ่ะอืม
ใช่ครับแตะได้น้อย
อ๋อครับแสดง
อ๋อ
ใช่ครับ
ว่าถ้าดูจาก
มันมีเครื่องรูดมาแน่อืม
บันทึกการรูด 97,000 70,000 60,000 56,000 อย่างนี้มันควรจะเป็นเรื่องของการเอาตัวบัตรออกมาแล้วก็ไปเสียบกับเครื่องรูดถูกไหมฮะ
แล้วมารูด
ถูกต้องครับฉะนั้นคนร้ายน่าจะมีเครื่องรูดบัตรอยู่กับตัว
ดังนั้น โอเค
อืม
ไอ้เครื่องรูดบัตรพกพาเนี่ยมันง่ายเด็กปั๊มก็มีเห็นถือบัตรรูด
ไม่ใช่มีทุกที่
ใช่ครับ
ไอ้ตัวเครื่องรูดบัตรเนี่ยแบบเคลื่อนที่พกติดตัวไปอันนั้นไม่ยาก ถ้าไม่มีรอยงัด แล้วก็รูดได้ครั้งละเยอะๆแสดงว่า
อืม
ครับ
มันต้องสามารถเปิดตู้ล็อกเกอร์ได้
เปิดล็อกเกอร์
ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วบัตรมารูดได้
เมื่อเปิดตู้ล็อกเกอร์ได้เนี่ยคนที่เปิดตู้ล็อกเกอร์ได้จะมีสองพวกหนึ่งถ้าไม่ใช่คนในร้านนะมันก็ต้องเป็นคนนอกที่
อืม
มีฝีมือมีทักษะชนิดหนึ่งก็คือก็ก๊อปปี้สัญญาณถูกไหมฮะ
ใช่ครับต้องครับ
การก๊อปปี้สัญญาณต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหมฮะ
เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ก๊อปปี้สัญญาพวกนี้หาซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตครับ
เล็กๆแค่ไม่ได้ใหญ่โตใช่ไหมฮะ
โอ้
ไม่ได้ใหญ่โตครับสามารถซื้อได้เลยครับใช่ครับ
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับหาซื้อได้ผมยังเคยซื้อมาเลยครับ
Shopee Lazada มีขายเลยใช่ไหม
มีครับมีครับลองดูเลยครับว่าอุปกรณ์ก๊อปปี้สัญญาณพวกบัตรแล้วก็กุญแจดิจิตอลพวก
โอ้โจงครึ่ม
โอ้ตายแล้ว
นี้ได้ครับมีครับ
ตายแล้ว
ชีวิตอยู่ยากแล้วนะเนี่ยพอพูดแบบนี้เริ่มหลอน
โอ้โหฟังดูน่ากลัวนะเนี่ยโอเคเอาเป็นว่า
ครับผม
เขาน่าจะ สามารถเปิดล็อกเกอร์แล้วก็หยิบเอาบัตร
แล้วเอาบัตรมารูด
แล้วก็มาเสียบเข้ากับเครื่องรูดบัตรจึงสามารถเอาเงินออกไปได้ครั้งละเยอะๆโอ
ครับ
อืม
เค
ครับครับผมอืม
จบทางร้านเขาให้ความร่วมมือทางร้านเขาอะไรต่อมีอะไรอย่างไรครับ
เออให้คนนอกเข้ามาได้ยังไงคะมันไม่มีระบบ secure หรอออนเซ็นหลายๆที่มันก็มีระบบที่คนนอกถ้าไม่ใช่ลูกค้ามันไม่น่าจะเข้ามาได้หรือเปล่าคะ
เออพอดีได้มีโอกาสคุยกับทางเจ้าของร้านก็พอดีรู้จักกันบ้างนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าก็หนึ่งคือตอนนี้มันมีสองกรณีครับหนึ่งคือเขาบอกว่าจับได้แล้วนะครับกรณีที่สองแต่ลูกน้องผมยังบอกว่ายังจับไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่ามีกี่เคสนะครับทีนี้เนี่ย
ฮะฮะ
อ๋อ
ผมเชื่อว่าคนที่เข้าไปเนี่ยนะครับไม่น่าจะเป็นน่าจะเป็นอาจจะปลอมตัวเป็นลูกค้าเลย
ปลอมตัวเป็นลูกค้า
อ๋อปลอมตัวเป็นลูกค้าเป็น member เป็นอะไรที่นี่และสามารถที่จะเข้าไปได้เล็ดลอดไปได้แล้วน่าจะเคยทำมาก่อนด้วยอืม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับฉะนั้นแล้วจากนั้นที่พอผมลงประกาศไปปุ๊บเนี่ยก็มีอีกหลายคนแจ้งเข้ามาว่าเขาเองก็ไปอองเซ็นเหมือนกันแล้วก็โดนลักษณะเดียวกันครับ
ฮะ แล้วก็ไปที่ออนเซ็นแห่งนี้เลยใช่ไหมฮะ
อ้าว
อ่าคนละที่ครับที่อื่นครับ
อ๋อคนละที่
เป็นออนเซ็นที่อื่นแต่โดนลักษณะเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ลักษณะเดียวกัน
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับฉะนั้นตรงนี้เราบอกว่าอันตรายมากครับเพราะเวลา
อืม
โอ้โห
เราเข้าไปอาบน้ำเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยเราต้องเอาบัตรเราต้องเอากระเป๋าเงินเนี่ยอยู่ในตู้ถูกไหมฮะ
อืม
ใช่
ใช่
ฉะนั้นในตู้เนี่ยมันจะเป็นเป้าหมายของพวกมิจฉาชีพเลยที่จะเห็นว่ามันมีบัตรเครดิตอยู่ข้างในครับ
แน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
อ๋อแล้วเป้าหมายคือบัตรเครดิตอืมเพราะต้องมาใช้จ่ายอืม
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ โอ้โหน่ากลัวจริงโอเคนั่นก็ผ่านช็อตนั้นกันไปคราวนี้เมื่อรู้ละโดนละโอเคก็ไปติดต่อแบงก์กันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
อย่างแรกโดยสัญชาตญาณนะอายัดข้อมูลอายัดบัตรแล้วขอเปิดการเจรจาไอ้เรื่องวงเงินที่ถูกรูดใช้กันไปโดยมิจฉาชีพนะฮะ
ใช่ครับ
feeling ในการไป contact กับแบงก์เป็นอย่างไรบ้างสรุปให้ฟังสักนิดสิครับ
อืม ความร่วมมือจากแบงก์
แต่ละแบงก์ก็มีความแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดเป็นแบงก์สีเขียวเนี่ยก็ถือว่าเขายินดีแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
ส่วนอีกสองแบงก์เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความท้าทายหน่อยนะครับแบงก์สีเหลืองกับแบงก์สีม่วงนะครับ
อืม
อืม
ก็บอกว่าไม่ได้ก็คือคุณต้องชดใช้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ใจดีนะครับก็บอกว่าไม่เป็นไรไอ้ที่คุณต้องชดใช้เป็นแสนเนี่ยเดี๋ยวทางแบงก์จะมีบริการผ่อน0%ให้ไม่ต้องรีบจ่ายก็ได้
นั่นแน่
โอ้โหมีให้ผ่อน 0%อีก
โอ้โห มันคนละเรื่อง
โอ้ใจดีใจดี
มันใช่ไหม
ใจดี
คุณสีม่วงคุณสีม่วงมันคนละเรื่อง
ครับผม
เออ
มันคนละเรื่องคุณไม่ต้องมา0%กับผมเลยไอ้แบบเนี้ย
ครับผม
เออเขาไม่ได้ก่อนนี่
ครับ
โอ้ยตายละปรากฏว่าเหลืองกับม่วงเขาไม่สนใจไม่รู้ล่ะเกิด
อืม
record การใช้ใช่ไหมคุณต้องจ่ายไม่จ่ายคิดดอกเบี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะให้ช่วยใช่ไหมช่วยได้อย่างเดียวให้ผ่อน
ใช่ครับ
0%
ผ่อน 0%
แต่ต้องจ่ายไงอืม
ใจร้ายมากเลยครับผมใช่ครับอืม
เออ
ส่วนกสิก
อืม
ร เขายินยอมให้แขวนยอดนี้เอาไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
โฮ โฮไว้ก่อน
ใช่ใช่ครับยินดีครับใช่ครับอืมถือว่าช่วยเหลือดีมากครับ
จนกว่าจะพิสูจน์ทราบจนกว่าจะพิสูจน์ทราบจนกว่าจะเสร็จสิ้นคดีหรืออะไรก็แล้วแต่เราค่อยมาว่ากัน
ใช่ครับ
โอเคก็ยังดีก็ยังดีแ
ใช่ครับครับผม
อืม
ต่คราวนี้โดยสัญชาตญาณถ้าผมเป็นลูกน้องเก่าของคุณป้อมผมก็ต้องถามแบงค์ใครวะ ไอ้ร้านเพลินๆน่ะใครวะอยากรู้จะได้ตามไปจับ
เออ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปรากฏว่าแบงก์บอกว่าอย่างไร
ใช่ครับ แบงค์ไม่ได้บอกครับยังไม่ได้บอกว่าร้านนี้เป็นร้านไหนเพราะปกติแล้วการที่จะมีเครื่องรูดบัตรได้เนี่ย คนที่จะมีเครื่องต้องเป็นธุรกิจต้องมีการขึ้นทะเบียนกับธนาคารไว้ก่อน
กับแบงค์นั้น
ต้องมีการยืนยันตัวตนครับว่า
ใช่
ๆอืม
เป็นธุรกิจอะไรเจ้าของร้านคือใครมีข้อมูลทุกอย่างครับครับผม
โอ้ครับครับ
อืม
ใครจะเอาเครื่องรูดบัตรเครดิตไปใช้เนี่ย มันต้องไปขอมันต้องไปจดแจ้งต้องได้รับอนุญาตจากแบงค์นั้นๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับอืม
ดังนั้นแบงค์ต้องรู้สิครับว่าไอ้บัตรเครดิตใบนี้เวลานั้นเวลานี้
เครื่องรูดนั้นของใคร
รูดใช้ที่เครื่องรูดบัตร
เครื่องไหน
โค้ดที่เท่าไหร่ ใครเป็นผู้ขออนุญาตเอาไปใช้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่เขาไม่บอก
ต้องครับ ไม่ได้บอกครับต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมิจฉาชีพเนี่ยนะครับเริ่มมีการอัปเกรดตัวเองมากขึ้นเขาพยายามจะโกงหลายๆรูปแบบ
อืม อืม
ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือพยายามจะเข้าไปสมัครขอเครื่องบัตรเครดิตนะครับเครื่องบัตรเครดิตจากธนาคาร จากนั้นเนี่ยพอได้เครื่องมาแล้วก็จะเอาเนี่ยแหละครับไปหลอกเอาบัตรชาวบ้านมารูดรูดเสร็จปุ๊บก็เอารีบเอาเงินออกไปหลังจากนั้นตัวเองก็หนีหายไปเลยครับ
อืม อืม อืม
ตอนนี้มีอย่างนี้อยู่ฮะ
แต่ตอนสมัครมามันต้องรู้ใช่ไหมมันต้องดีแคร์ตัวตนเนี่ยว่าใครมาขอ
อ๋อเหรอฮะ มันก็ต้องรู้สิ แบงก์ต้องมีข้อมูลสิ
ข้อมูลปลอมครับ
อ๋อ
ข้อมูลปลอม
ข้อมูล
เป็นข้อมูลปลอม
เหรอ
ปลอมคุณนะ
มาขออ้าวแบงค์ตัว
ข้อมูลปลอมใช่ครับอืม
ใช้ข้อมูลปลอม
มาขอ
ไปขอใช้เครื่องรูดบัตรเครดิตกับแบงก์ได้ด้วยเหรอครับ
แบงค์ไม่มีระบบตรวจสอบเหรอคะ
เป็นคือ แบงก์มีการตรวจสอบครับต้องบอกว่ากระบวนการของธนาคารแห่งประเทศไทยมีการตรวจสอบแต่เพียงแต่ว่าข้อมูลทุกอย่างมันดูจริงหมดทุกอย่างนะครับมีการตรวจสอบมีอะไรอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยเราไปเรียกเก็บเงินคืนหรือไปเรียกติดต่อติดตามร้านค้าเนี่ยติดต่อไม่ได้แล้วครับหายไปแล้วครับ
เอา เอา เอาแล้ว
แล้วก็เจ้าของบริษัทก็เป็นม้าบัญชีม้ามาเปิด
อ๋อห้าห้า
อ๋อเป็นบัญชีม้ามาเปิด
ใช่ครับ
ถ้าฉะนั้นชาวบ้านก็ซวยสิครับแบงก์ก็ลอยตัวหมดสิครับเกิดอะไรขึ้น
อืม รับผิดชอบเอง
แบงก์ก็เอากับผู้เสียหายผู้เสียหายก็รับกรรมแค่คนเดียวเหรอฮะ แบงก์ไม่ต้องรับผิดชอบด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ นั่นน่ะสิครับต้องรอกฎหมายใหม่ไหมครับพี่ครับ <laughs> กฎหมายใหม่
อืม
จะอ้างมาจะอ้างอะไรก็แล้วแต่มัน
เออ
ต้นทาง
ด่านแรกคือแบงค์
ต้นทางต้นเรื่องก็คือแบงก์
ด่านแรกคือ
ใช่ครับ
แบงก์ให้บัญชีม้ามาเปิดบัญชีแบงก์
แบงค์ที่จะต้อง secure ก่อน
ครับ
ยอมให้บรรดาม้าทั้งหลายมาขอใช้เครื่องรูดบัตรเครดิตเอา ถ้าคุณไม่มีกลไกคุณไม่มีกระบวนการคุณไม่มีเทคโนโลยีในการ
ครับ
คัดกรองแล้วก็ติดตาม
ก็
แล้วก็โยนบาปให้กับผู้ใช้บริการก็คือประชาชนทั่วไปฝ่ายเดียวมันก็ไม่แฟร์นี่
ครับ
ค่ะ
โอ้
ในกระบวนการทางกฎหมายตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เหรอคะในเรื่องนี้หมายถึงกับแบงค์อะค่ะเท่าที่ดูเบื้องต้นนะคะคุณภาวุฒิ
ตอนนี้ก็ติดต่อเรื่องธนาคารอยู่นะครับเพื่อเจรจาและอันที่สองคือคุยกับทางตำรวจอยู่นะครับถ้าเกิดถามว่าตำรวจเนี่ยสามารถจับได้เนี่ยก็น่าจะมีข้อมูลเพื่อไปยืนยันกับธนาคารได้ด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ถือว่าแต่สองธนาคารเนี่ยดูแล้วท่าทีจะไม่ยอมจะให้จ่ายอีท่าเดียวเลยครับตอนนี้
ค่ะ อ๋อใช้จ่าย
เหรอฮะ
แม้
ตำรวจนี่ไปแจ้งความที่สน.ไหนฮะเนี่ย
ใช่ครับ เข้าใจว่าแถวแถวตรงทองหล่อมั้งครับใช่ครับ
อ๋อสนทองหล่อ
อ๋อที่เกิดเหตุ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
หน้าที่เกิดเหตุ
ใช่ครับ
พื้นที่เกิดเหตุ
ก็คือสนทองหล่อ
ใช่ครับถูกต้องครับอือฮึ
อืม
เอ้คุณภาวุฒิโดยปกติประสบการณ์แบบนี้ถ้าสมมติว่าจับได้ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วรู้ว่ามีการหลอกลวงเจ้าตัวไม่ได้ทำธุรกรรมเนี่ยแบงค์ต้องรับผิดชอบตรงนี้ไหม โดยปกติ
แบงก์ก็ต้องไปไล่บี้เอาคืนจากไอ้คนร้ายอะครับ
ใช่
ครับผม
อ๋อครับครับครับ
อันนี้แล้วแต่เจรจาแล้วครับว่าแบงก์ก็จะยินยอมให้คืนเงินให้กับผู้เสียหายก่อนจากนั้นแบงก์ก็ไปบี้ไล่บี้กับทางคนร้ายอีกทีครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละแบงค์แล้วว่าเขาจะมีนโยบายยัง
ผม
ใช่
ไงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าเขาจะคืนเขาไม่คืน
แต่ให้ผมเดานะคุณป้อมผมถ้าให้ผมเดานะม่วงกับเหลืองใช้มุกนี้แน่ๆ
ครับ
ไม่รู้ล่ะ
<laughs>
ลูกค้าต้องจ่าย จากนั้นลูกค้าไปไล่เบี้ยเอากระโจนถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ผมเกรงว่าแบงก์ออกมุกนี้แง่แง่
อืม
ก็ต้องขอความเห็นใจทางผู้บริหารของธนาคารนะครับเพราะว่าคนที่โดนกระทำก็โดนเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ถ้าเกิดต้องไปนั่งจ่ายตังค์อีกทั้งที่เราไม่ได้ไปซื้ออะไรเลยและร้านค้าเหล่านั้นก็ไม่รู้จักด้วยเหมือนกันและจากรูปการและเหตุข้อมูลทั้งหลายที่เห็นเนี่ยมันเป็นประจักษ์แล้วว่า
อืม อืม อืม
โดนโกงแน่ๆเลยครับผมครับ
อืม
การรูดนะลักษณะติดกันแล้วใช้บัตรหลายๆบัตรอ่ะมันก็ดูแปลกๆแล้วใช่ไหม อืม
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
ครับผมอันนี้ต้องฝากท่านผู้ชมด้วยครับว่า
ผม
ค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกคือเราไปไหนเข้าห้องน้ำเราไปอาบน้ำเราไปสระหน้าว่ายน้ำเนี่ยโหต้องดูล็อกเกอร์ให้ดีเลยนะครับบัตรเครดิตต่างๆคุณก็ต้องดูให้ดีเลยนะครับครับผม
ครับ ครับครับเอ๊ะแต่ผมตั้งข้อสังเกตนะ
อืม
คุณป้อมบัตรกรุงศรี รูดในห้วงเวลาเดียวกัน3ครั้ง3รายการ 70,000 60,000 56,000รูดติดกันด้วยวงเงินเยอะๆอย่างนี้ระบบของแบงก์มันไม่
อืม
alert มันไม่อะไรยังไงม
ไม่เตือนผิดปกติเหรอั
นไม่
ใช่ครับ
ตรวจจับความผิดปกติแล้วก็ล็อกอะไรไว้เลยเหรอครับ
นั่นน่ะสิครับและจริงๆแล้วเวลาเรารูดบัตรเอาเครื่องรูดบัตรเนี่ยเข้าไปเสียบเนี่ยครับเราต้องมีลายเซ็นถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะลายเซ็นจะเป็นการยืนยันตัวตนว่าว่าคุณเป็นเจ้าของบัตรจริงๆแต่อันเนี้ยทางน้องเขาก็ถามธนาคารไปว่าเฮ้ยมีลายเซ็นหรือเปล่าธนาคารก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องเซ็นกันแล้วเราก็เอ๊ะเออแปลก
มันก็จริงมันก็จริงมันก็จริง
เกินพัน เอ๊ะเท่าที่ทราบนะเกิน1,500ไม่ต้องเซ็นแต่เกิน1,500ต้องเซ็นนะต่ำกว่า1,500ไม่ต้องเซ็นนะ
ใช่ใช่ครับอันนี้มันวงเงินเป็นหลายหมื่นเลยนะครับ
ใช่ไหมตอนนี้ที่ทำธุรกรรมอยู่อ่ะ
โอเค
ใช่ครับใช่ครับอืม
โอเคโอเคกลับไปที่แบงก์อีกทีผมยังหมกมุ่นอยู่กับแบบ
นี่เป็นหมื่นอ่ะ แบงค์ยังติดใจแบงค์
แบงก์สุดที่รักของกระผมนะครับ
สองแบงค์ใช่ไหม
มันมี 2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือเครื่องรูดบัตร
ครับ
ประเด็นที่2ก็คือปลายทางผู้รับเงินก็คือร้านเพลินๆปรากฏว่าแบงก์อิดออดในการให้ข้อมูลทั้งผู้ที่มาขอเครื่องรูดบัตรเครื่องนี้ไปใช้และอิดออดทั้งการให้ข้อมูลปลายทางผู้รับเงินก็คือเพลินๆถูกไหมฮะ
ไอ้เพลินๆเนี่ย
ครับ
เวลารูดบัตรเครดิต
ครับผม
มันก็เกิดการใช้วงเงินไอ้วงเงินที่ใช้ไปนั้นตัวเม็ดเงินโอนไปที่บัญชีไหนก็โอนไปที่บัญชีร้านเพลินๆถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับเจ้าของร้านครับ
ดังนั้นแบงค์เจ้าของบัตรเครดิตต้องรู้สิครับว่า
ก็ต้องมี ไอ้เพลินเพลินคือใคร
ไอ้เงินเนี่ยมันไหลไปที่บัญชีของใคร
เออ
ใช่ครับ
ไอ้บัญชีที่ระบุชื่อร้านเพลินๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันเป็นใครลูกค้าใครมันต้องรู้สิถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูก ทีนี้มันต้องกลับมันมีอีกผู้เล่นหนึ่งครับก็คือธนาคารผู้ออกเครื่องรูดบัตรครับ
ใช่
อืม
ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ทราบว่าเป็นธนาคารไหนคือไม่แน่ใจแต่รู้แล้วแต่ไม่แน่ใจไม่กล้าพูด <laughs> ครับผม
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะเป็นหนึ่งในสามแบงค์ที่เป็นปัญหาด้วยป่ะ
ไม่ใช่ครับเป็นแบงก์อื่นครับครับผมใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นแบงค์ที่สี่ละเป็นแบงค์ที่สี่ละ
ใช่ครับเป็นแบงก์ที่สี่เข้ามา
อ๋อ
ไอ้เครื่อง
ใช่ครับ
เป็นแบงค์ที่
รูด
อืม
สี่
บัตรที่ใช้ในกรณีนี้
มาจาก
ออกโดยแบงค์ที่สี่ไม่ใช่สามแบงค์ที่มีการรูดบัตรถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ฉะนั้นสามแบงก์ก็เลยไม่ทราบว่าไอ้เจ้าของร้านนั้นเป็นใครคือเห็น
อ่ะเหรอ
อ้าว
อย่างมากแค่ชื่อแค่นั้นเองเหรอครับใช่ครับ
อ่ะแล้วทีนี้รู้ได้อย่างไรว่าเจ้าแบงค์ที่ออกไอ้เครื่องรูดบัตรเครื่องนั้นเนี่ย เป็นแบงค์อะไรเรารู้ได้ยังไงฮะ
ตามกระบวนการเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ครับว่าเวลารูดบัตรใช่ครับส่วนข้อมูลเนี่ยมันใครเป็น
ตรวจสอบได้ ไอ้สามแบงค์นั่นมันรู้ไอ้สามแบงค์นั่นมันรู้แน่รูดจากเครื่องรูดที่ออกโดยแบงค์ไหนเขารู้ใช่ไหมฮะ
แบงก์ไหนเป็นคนตัด ใช่ครับถูกต้องครับอืม
ติดต่อแบงค์ที่สี่แล้วหรือยังฮะ
อันนี้เป็นกระบวนการของทางเจ้าหน้าที่แหละครับครับผมอืม
อ๋อเขาต้องไปไล่บี้กันอีกต่อ
อ๋อเพราะ
ใช่ครับ
หนึ่ง
ว่าลูกน้องของคุณป้อมไม่สามารถที่จะเดินไปคุยกับแบงค์ที่สี่ยกเว้นตำรวจ
ใช่
คนที่ทำเครื่องรูดใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตำรวจทำไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ก็ตำรวจบอกว่าก็ใกล้รู้ตัวคนร้ายแล้วครับตอนนี้ผมว่าคือด้วยความที่มันเป็นพื้นที่เปิดนะครับแล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดขาเข้าขาออกแต่โอเคมันอาจจะไม่มีกล้องวงจรปิดตรงในห้องแต่งตัวเพราะมันโป๊อยู่นะครับ
ใช่
แต่ตอนเข้าไปกับเวลา
ฉะนั้นเขาเริ่มพอคาดเดาได้
อืม
ใช่ใช่ครับเริ่มคาดเดาได้ครับครับผมอืม
อืม
คืออย่างไรก็แล้วแต่ จะเข้าไปที่ห้องออนเซ็นชั้นในอย่างไรมันต้องผ่านเคาน์เตอร์ด้านหน้าถูกไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
ต้องเคาน์เตอร์ด้านหน้ามันต้องมีกล้องวงจรปิด
อืม
ใช่ครับ
ดังนั้นไม่ยากใครเข้าใครออกร้านมันต้องผ่านตรงด้านหน้าเคาน์เตอร์มันต้องเห็นหมดถูกไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เหตุเกิดวันที่2ธันวาผมเข้าใจว่าคงไปแจ้งความช้าที่สุดก็คือวันที่3ธันวาโดยสัญชาตญาณนะ
ใช่ครับ
จาก3 ธันวาวันนี้วันที่27ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
โอ้โหมันก็ทิ้งช่วงยาวพอสมควรนะ
ใช่ครับแล้วก็มีอย่างที่บอกคือพอประกาศไปปุ๊บเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งเป็นผู้หญิงทักเข้ามาเหมือนกันว่าหนูก็โดนเหมือนกันออนเซ็นแต่หนูโดนรูปไปวันที่3แล้วก็เป็นร้านเพลินๆเช่นเดียวกัน
อืม อืม อ้าว
<laughs> มา format เดียวกันเลย
หมายถึงถูกรูดไปโดยระบุเป็นร้านเพลินๆเหมือนกัน
ถูกรูดโดยเงินไหลไปที่ร้านเพลินๆเหมือน
ใช่ครับ
แต่ออนเซ็น
กัน
ใช่ครับ
แห่งนี้ปะคะหรือออนเซ็นอีกแห่งหนึ่ง
ใช่ครับ อีกแห่งครับออนเซ็นที่อื่นครับแสดง
อีกแห่งหนึ่งแต่รูดไปเพลินๆเหมือนกัน
ใช่ครับแสดงว่า
เป็นขบวนการ
คนร้ายเนี่ยมุ่ง target ไปที่ร้านออนเซ็นโดยเฉพาะเลยครับอืม
อ๋อครับครับครับโอ้สุดยอดเลยสุดยอดขณะนี้ก็ยังรอความคืบหน้าของคดีอยู่
อืม
นะครับโอเค
ใช่ครับ
ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรถ้าจับโจรได้เดี๋ยวกลับ
ครับผม
เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะคะ
รบกวนกันอีกทีคุณป้อมขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ครับ
คุณภาวุฒิพงษ์วิทยาพานุนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Pay Solution จำกัด
โอ้โห
สังคมอยู่ยากนะ
อยู่ยากมากเลย
งั้นต้องเตือนนะพี่ดนัยจะไปใช้บริการฟิตเนสหรือจะไปใช้อะไรก็ตามเนี่ยอย่าพกกระเป๋าตังค์ไปใส่ในล็อกเกอร์
ไม่ใช่แค่ออนเซ็น
ทุกที่นี่เตือนเผื่อเลย
ไปใช้บริการอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ที่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
เราต้องเป็นล็อกเกอร์แล้วเก็บของทิ้งไว้เป็นชั่วโมง
แล้วเอากระเป๋า สารพัดกระเป๋าของเราฝากไว้ในล็อกเกอร์ของทางร้านระวังเถอะแม้เป็นล็อกเกอร์ที่ล็อกโดยระบบดิจิทัล
หรือระบบอื่น
ปรากฏว่ามีการก๊อปปี้สัญญาณได้
ๆใช่
มีการก๊อปปี้สัญญาณเพื่อที่จะเปิด ล็อกเกอร์ได้ด้วย คุณภาวุฒิคุณป้อมบอกว่าไอ้เครื่องก๊อปปี้สัญญาณ
ซื้อได้
ราคาถูกถูกซื้อได้เป็นการทั่วไป
ซื้อได้
เผลอๆจะซื้อง่ายกว่ายาบางตัวตามร้านขายยาจะด้วยซ้ำไป ซื้อผ่านระบบออนไลน์ส่งถึงบ้านราคาไม่แพงน่ากลัว
น่ากลัวมากค่ะต้องเตือนนะไม่ใช่แค่ออนเซ็นนี่เตือนเผื่อไปเลยกำลังมองถึงว่าสถานที่อื่นๆที่ออกกำลังกายหรืออะไรก็ตามที่เราต้องทิ้งของมีค่าเราไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะถูกปะ
จะเป็นฟิตเนส จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ โอ้แต่ระบบแบงค์เนี่ยนะระบบแบงค์เนี่ยนะ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆนะระบบแบงค์เนี่ย
เจ็บปวดนะถ้าเป็นเพื่อลูกน้องคุณภาวุฒิแล้วเจอแบงค์ต่อมาแบบเนี้ย ให้จ่ายมายังไงก็ต้องรับผิดชอบ
เอาเป็นว่าผู้เสียหายรายนี้มีบัตรเครดิตของ3แบงค์
ค่ะ
ถูกรูดทั้ง3แบงค์ ปรากฏว่าเมื่อตรวจสอบกลับเข้าไป ทั้ง3แบงค์ก็บอกว่า ไอ้เครื่องรูดบัตรเนี่ย ไม่ได้ออกโดยทั้ง3แบงค์
แต่เป็นแบงค์ที่ 4
ไอ้เครื่องรูดบัตรเนี่ย มันออกโดยแบงค์ที่4ดังนั้นต้องไปไล่เบี้ยเอากับแบงค์ที่4ต้องไปสอบถามกับแบงค์ที่4ไอ้เครื่องรูดบัตรเครื่องนี้คุณออกให้ใคร
คุณออกให้ใครบ้าง
คุณออกให้ใคร และไอ้ที่ รูดแล้วเงินมันไหลไปที่บัญชี
เพลินๆน่ะ
ร้านเพลินๆเนี่ย
เป็นใครมีตัวตนไหม
ไอ้บัญชีร้านเพลินๆเนี่ยผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่เฉพาะ แบงค์เจ้าของเครื่องรูดบัตรที่รู้ผมเชื่อว่า3แบงค์นี้มันต้องรู้ด้วย
ใช่เพราะทั้งทำธุรกรรมเงินมันต้องโอนผ่านกันไปมาไงถูกต้อง
ถูกไหมเพราะว่ามันต้องผ่านจาก
ต้องมีบัญชีอ่ะ
แบงค์ทั้ง3เนี่ยไหลไปที่ บัญชีของเพลินๆ
ใช่มันต้องมีบัญชีผูกกับแต่ละแบงก์สิไม่งั้นเขาจะรับได้ไง
ไม่รู้แบงค์ไหนก็ไม่รู้เพลินๆเนี่ยใช้ แบงค์ไหนไม่เป็นประเด็นแต่ประเด็นของมันก็คือว่าเงินมันไหลจาก3แบงค์เจ้าของบัตรเครดิต
ไปเพลินๆ
มันไปที่เพลินๆนั้น3แบงค์ควรจะรู้ ถูกไหมแบงค์ที่4ก็ยิ่งต้องควรจะรู้เข้าไปใหญ่
เพราะเป็นคนออกเครื่องรูดให้ต้องรู้เลยมายื่นขอยังไง
ปรากฏ ว่าถ้าผมเป็นแบงค์โดยสัญชาตญาณถ้าผมเป็นแบงค์นะ
ค่ะ
พอผมเห็นความเสียหายของลูกค้าของผมอย่างนี้นะและผมต้อง พึงตระหนักว่าไม่ใช่ รายแรกรายเดียวและคงจะไม่ใช่รายสุดท้ายที่เจออย่างนี้นะ โดยสัญชาตญาณถ้าผมเป็นแบงค์ผมต้องกวีกวาดผมต้องเอาจริงเอาจัง
สั่งเตือนสั่งตรวจสอบ
ผมต้องทุ่มเทกับเรื่องนี้ผมต้องตรวจสอบจนถึงที่สุดลูกค้าไม่ต้องบอกหรอกทั้ง 3แบงค์ควรจะประสานไปที่แบงค์ที่4 แล้วก็
อืม อืม
tag team กันทั้งวงการแบงค์เพื่อจับโจรให้ได้
ไม่งั้นนะ
และร่วมกันวางระบบในการป้องกัน ถูกไหม
นี่โดนวันที่2วันที่3ยังมีโดนอีกและ4 5 6มีใครโดนอีกไหมแสดงว่า
แล้ววันที่ 3เนี่ยปรากฏว่าไปใช้ออนเซ็นอีกแห่งหนึ่งแล้วก็โดนแบบเดียวกัน
อืม
แล้วเงินมันก็ไหลไปที่บัญชีที่ระบุชื่อร้านเพลินเพลินเช่นกัน
เพลินๆเนี่ย
เอา ถ้าผมเป็นแบงค์ผมจะทำอย่างนี้แต่แบงค์ประเทศไทยก็อย่างนี้ ผมว่าพี่ๆที่แบงค์ชาติด้วยความเคารพ หันมาดูปัญหาทำนองนี้บ้างก็ดีนะ อย่าไปมัวแต่ท่องคำว่ายั่งยืนอะไรก็นโยบายของแบงค์ชาติ เราจะประคับประคองเศรษฐกิจเราจะให้มันก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนภายใต้คำว่ายั่งยืนต้องไม่ฉาบฉวยต้องไม่ประชานิยม ประธานแบงค์ใครจะมาเป็นประธานแบงค์ของกระผม ใครจะมาเป็นประมุขของอาณาจักรผม ต้องไม่มีกลิ่นการเมืองติดตัวแม้กระทั่งนิดเดียวก็ไม่ได้เคยอยู่กับนักการเมืองไม่ได้โอเค พี่ก็ว่ากันไปแต่พี่ๆแบงค์ชาติพี่ๆมาดูปัญหาทำนองนี้บ้าง
อันนี้เรื่องใกล้ตัวมากนะ
จะปล่อยให้แบงค์ ไม่รับผิดชอบถึงขนาดนี้มันไม่ได้หรอกที่จริงนะมันไม่ใช่รายแรกรายเดียวรายสุดท้ายแล้วก็เกิดเยอะด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีหลักฐานยืนยันว่าเงินที่ถูกรูดมันไหลไปที่ร้านเพลินเพลินใครก็ไม่รู้
อืม
ผมว่า วงการแบงค์ทั้งวงการต้องหันมาจริงจังกับเรื่องนี้แตะมือกันซะ
หามาตรการรับ
ผม
กับสถานการณ์นี้
มั่นใจว่าภายในชั่วโมงเดียวนะ อย่างเคสลูกน้องของคุณภาวุฒิภายในไม่ถึงชั่วโมงด้วยผมเชื่อว่า3แบงค์ผู้ออกบัตรเครดิตและอีก1แบงค์ผู้ออกเครื่องรูดบัตรรู้เลย
ผู้ออกเครื่องรูด ถ้าคุยกัน
ใครมาขอเครื่องรูดบัตรจากแบงค์ที่4ไปใช้
อืม
แล้วเงินมันไปไหนไอ้ร้านเพลินๆเนี่ย มีตัวตนอยู่จริงหรือไม่
อืม
แล้วถ้าอ้างว่าใช้เอกสารปลอมใช้ผีใช้ม้ามาขอออกเครื่องรูดบัตรไปใช้ได้ง่ายๆพูดได้คำเดียว
ใครต้องรับผิดชอบคะ
ว่าชิบหายแน่ระบบนี้ชิบหายเลยนะ
อืม ใครต้องรับผิดชอบ
ถ้ากสทช.จะเช็คบิลหมาแก่เพราะใช้คำหยาบคาย
อืม
ผมก็ กราบเท้าพี่เลยเพราะว่าจริงๆภาษาประชาชนมันควรจะรู้สึกรู้สาขนาดนี้นะ
อืม ฝากเถอะเรื่องใหญ่
พอฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปถามพี่ๆตำรวจดูบ้างไอ้เคสอย่างเนี้ย
เออ
ประชาชนผู้เสียหายมีโอกาสต่อสู้มีโอกาสปกป้องตัวเองอย่างไรได้บ้าง
ได้มากน้อยแค่ไหน นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วมาตามกันต่อเรื่องนี้นะคะ